จ้าจุมเรียบสัวเต็งออคเนียนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับภาษาเขมร by ครูนัทนะคะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนับเลขในภาษาเขมรกันนะคะ ประโยคที่ว่านับเลขในภาษาเขมรนั้นนะคะ ภาษาเขมรจะพูดว่า รวบเลขเพียสาเขมรรวบเลขเพียสาเขมรซึ่งตัวเลขในภาษาเขมรนั้นจะมีระบบในการนับนะคะ โดยมีตัวเลขฐานเพียง ห้า ตัวนั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ มาพบกับตัวเลขแรกของเราเลยนะคะ นั่นก็คือเลขศูนย์นั่นเอง ตัวเลขศูนย์นะคะ จะออกเสียงว่าโซน โซนนะคะ ค่ะ ตัวเลขต่อไปนะคะ เลขหนึ่งนะคะ จะออกเสียงว่า มวย มวย แปลว่าหนึ่งนะคะ เลขสองนะคะ จะออกเสียงว่า ปี ปีตัวนี้นะคะ โปอีปีมีโรสะกดจะไม่ออกเสียงตัวสะกดนะคะ ต่อไปเลขสามเบย เบย แปลว่าเลขสามนั่นเองนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เลขสี่นะคะ สี่จะออกเสียงว่าบวน บออัวโนบวนนะคะ แปลว่าเลขสี่นั่นเองค่ะ สำหรับตัวเลขต่อไปในหลักหน่วยนะคะ ก็คือเลขห้านะคะ จะออกเสียงว่าปรำนะคะ ปรำแปลว่าห้านะคะ ต่อไปเลขหกนะคะ ปรำมวย ปรำมวยนะคะ แปลว่าหกนะคะ ตัวนี้มาจากห้าบวกหนึ่งนะคะ เป็นหก ต่อไปนะคะ เลขเจ็ดนะคะ ปรำปี ปรำปีนะคะ แปลว่าเลขเจ็ดนะคะ เลขต่อไปนะคะ เลขแปดนะคะ เลขแปดจะออกเสียงว่า ปรำเบย ปรำเบยก็คือห้ากับสาม แปลว่าแปดนั่นเองนะคะ ต่อไปเลขเก้าตัวเลขสุดท้ายในหลักหน่วยนะคะ ออกเสียงว่าปรำบวน ปรำบวน แปลว่าเก้านะคะ ต่อไปนะคะ ในหลักสิบนะคะ ตัวเลขแรกของเราเลยนะคะ เลขสิบนั่นเองนะคะ ออกเสียงว่าด็อบ ด็อบ แปลว่าสิบนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดก็จะเป็นด็อบมวย สิบสอง ด็อบปี สิบสาม ด็อบเบย สิบสี่ ด็อบบวน สิบห้า ด็อบปรำ สิบหก ด็อบ สิบเจ็ด ด็อบปรำปี สิบเก้า ด็อบปรำเบยนะคะ จนถึง ยี่สิบ นะคะ ซึ่งออกเสียงว่ามาเพย มาเพย แปลว่ายี่สิบนั่นเองนะคะ ต่อไป สามสิบ นะคะ จะออกเสียงว่าสามซับ สามซับ แปลว่าสามสิบนะคะ ค่ะ ตัวเลขต่อไปนะคะ สี่สิบนะ สี่สิบ จะออกเสียงว่าแซซับนะ แซซับ แปลว่าสี่สิบนะ ค่ะ ตัวเลขห้าสิบนะคะ จะออกเสียงว่าหาซับ หาซับนะ แปลว่าห้าสิบนะคะ ค่ะ เลขต่อไปค่ะ หก สิบ ในส่วนของ หกสิบ นั้นนะคะ ภาษาเขมรจะออกเสียงว่า หกสิบ หกสิบ แปลว่า หกสิบ นั่นเองนะคะ ค่ะ เลขต่อไปนะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ภาษาเขมรจะออกเสียงว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ นะคะ แปลว่า เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ แปดสิบ นะคะ แปดสิบ ภาษาเขมรออกเสียงว่า แปดสิบ แปดสิบ แปลว่า แปดสิบ นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็มาถึงตัวเลขสุดท้ายในหลักสิบของเรานะคะ นั่นก็คือ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ ภาษาเขมรจะออกเสียงว่า เก้าสิบ เก้าสิบ แปลว่า เก้าสิบ นะคะ ค่ะ ต่อมามาเริ่มต้นในหลักร้อยกันนะคะ หลักร้อยตัวเลขแรกนั่นก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ หนึ่งร้อย จะออกเสียงว่า มวยโรย มวยโรย แปลว่า หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวเลขในหลักพันนะคะ หนึ่งพัน นะคะ เราจะออกเสียงว่า มวยปวน มวยปวน แปลว่า หนึ่งพัน นะคะ ค่ะ สู่ตัวเลขหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นนะคะ ในภาษาเขมรจะออกเสียงว่า มวยหมื่น มวยหมื่นนะคะ แปลว่า หนึ่งหมื่น นะคะ ค่ะ หลักแสนนะคะ หนึ่งแสนนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน ก็คือภาษาเขมรนะคะ จะออกเสียงว่า มวยแสน มวยแสน แปลว่า หนึ่งแสน นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หลักล้านนะคะ ภาษาเขมรจะออกเสียงว่า มวยเลียน มวยเลียน แปลว่า หนึ่งล้านนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขในภาษาเขมรวันนี้เรานับเลขตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งล้านเลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนับเลขในภาษาเขมรนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าสู่เกมกันนะคะ เป็นการทดสอบนะคะว่า ทุกคนจะสามารถจำตัวเลขในภาษาเขมรนะคะ ที่เรียนไปแล้วได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ คุณครูก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในครั้งนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ จุมเรียบเลียนะคะ ออกุญเจริญ บ๊ายบายค่ะ